เล่นเกมเนี้ยฟินโดชิบหาย
กูว่า Skyrim ฟินโดมากกว่า
Skyrim ไม่ได้ไปไหนเลยกูเล่นมา5 วันอะ
เฮ้ยมีตังค์ซื้อด้วยเหรอ
ฮะเล่นเถื่อนเล่นเถื่อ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 นตามนี่มึงอ่านไปอยู่เนี่ย
อัดอยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราต้องมารอคุณดุลกันนะครับ เขากำลัง loading อยู่ครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเกม
Borderlands ครับ
Wonderland ครับ Alice in Wonderland
สองเลยครับ ทุยอย่ายิงนกนะแม่งน่ารำคาญแม้มันจะตอดตอดแบบเบาเหอะนะแม่งมาเป็นร้อยเลย
ไหน ลองยิงดิ เอ้า แม่งสู้ไม่ได้อะ sniper แม่งสู้ไม่ได้อะ เยสยิงทีเดียวตาย รายการสอยนกเล่น โอ้โห มาเป็นฝูงเลย
สักพักแม่งจะมีมังกรมา
Long shot เยส challenge complete
ปืน drop ไปเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่กูทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรลงไปนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะบอสละเต็มตัว บอสละ
ฮะบอส เอ้าไอบอสสุรัตน์อยู่ไหน
Bitches
บูม
and his butter brew ไอสัตว์
เออ
ระวังนะมันยิงทีละตายเลย
ไม่
หาที่ cover ดีๆ
ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่อ้าย ใจเย็นเว้ย ใจเย็น ใจเย็น แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยยิงทำเหี้ยอะไรควัน
กระโดดยิง กระโดดยิงก็ยังไม่เป็นไร
ไอตัวที่มันยิงปืนใหญ่แล้วนะมึงคอยเก็บตัวเล็กๆมาได้เลย
ฮะ คืออะไรอะ
กูฆ่าไอตัวพี่มันแล้วมึงฆ่าตัวน้องชายมันได้เลย
เนี่ยนะ
เออที่มันคอยตัวเล็กๆคอยบินกวนตีนกวนตีนอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้
ระหว่างที่ผมให้คุณ
ฮะ
Luxier ทำการ เก็บ monster เราก็นั่งดูของ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น Generate Display Model โอ้ยของกูเต็มหมดเลยอ่ะ
โคตรแหลกบอกคำเดียว แหลกโคตร
แหลกเหรอ
ไปที่เน็ตกูมั้ง
สงสัยเน็ตกูเน่า
เป็น host ที่ไม่ได้เรื่องเลยครับ
เออ เราต้องทำให้เวลาเราเป็น host นะครับ เราต้องทำให้คนที่อยู่ใน คนที่เข้ามาจอยเราครับ พูดง่ายๆ เน็ตแหลกครับ
เอ้ยมาเก็บระเบิดมา
เก็บไม่ได้ ไม่มีเข้าช่อง
โอ้ย
ช่องไม่มี ทิ้งของก่อน
ไม่มีช่องนะ งั้นกูเก็บไปขาย
อ้าย ไม่ระเบิดกู เฮ้ย อันนี้ของดี
ยังไม่เก็บ
เฮ้ย
คุณ Luxier ครับผมสงสัยมานานแล้วครับทำไมต้อง LPG ครับ
ฮะ
ทำไมต้อง LPG ครับ
LPG LPG อะไรครับ
ชื่อคุณนะครับทำไมต้อง LPG ครับ
ไหนครับไม่เห็นมี
ปาระเบิดไปแล้ว
เออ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 อ๋อ LPG ในชื่อ LPG Lux ในนั้นนั่นเอง ก็ LPG มาจากน้ำมันครับ น้ำมันครับ กำ อยู่ๆเขาก็หาย เขาก็ไม่พูดครับ
เออ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ แม่งโคตรแหลก
โคตรแหลก งั้นคุณ ผมก็บอกให้คุณเป็นโฮสต์คุณก็ไม่เป็น
วิ่งกลับเมืองแป๊บนึง
แบนดิตเกต
กลับเมืองกัน
ฮะ แล้วไอเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้ กูวิ่งไปกระตุกไปเนี่ย
เออ ก็ เฮ้ย กดลิฟต์ขึ้นโดยที่ไม่รอผม แล้วกูจะไปยังไง มีกล่องด้วย กูไปเก็บกล่องไม่ได้ แนว เอา คุณดุลเขาหลุดสายไปแล้วครับ ไป ไปดีกว่า บ๊ายบาย